สิบ อันดับประเทศที่เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก สิบ ครั้งล่าสุด สิบ เม็กซิโก เป็นเจ้าภาพปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก อาร์เจนตินาเป็นแชมป์ในครั้งนั้น เก้า อิตาลีเป็นเจ้าภาพปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยอรมันตะวันตกเป็นแชมป์ในครั้งนั้น แปด สหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บราซิลเป็นแชมป์ในครั้งนั้น เจ็ด ฝรั่งเศส เป็นเจ้าภาพปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ฝรั่งเศสเป็นแชมป์ในครั้งนั้น หก ญี่ปุ่นและเกาหลีเป็นเจ้าภาพร่วมปี สองพันสอง บราซิลเป็นแชมป์ในครั้งนั้น ห้า เยอรมันเป็นเจ้าภาพปี สองพันหก อิตาลีเป็นแชมป์ในครั้งนั้น สี่ แอฟริกาใต้เป็นเจ้าภาพปี สองพันสิบ สเปนเป็นแชมป์ในครั้งนั้น สาม บราซิลเป็นเจ้าภาพปี สองพันสิบสี่ เยอรมันเป็นแชมป์ในครั้งนั้น สอง รัสเซียเป็นเจ้าภาพปี สองพันสิบแปด ฝรั่งเศสเป็นแชมป์ในครั้งนั้น หนึ่ง กาตาร์เป็นเจ้าภาพปี สองพันยี่สิบสอง